เดี๋ยวหนูรอกลับด้านนะ จับสองหัวลูก ฝันกลับด้านก่อนลูกกลับด้านก่อน เออพลิกเลย น้องถืออันนี้ไว้ด้วยลูกเดี๋ยวเราจะ ต่อคิวตัดแล้วก็ใส่นมใครใส่นมแล้วนี่กินไปได้เลยใครใส่นมแล้วออกได้เลย เอาแล้วเอาแล้ว
ใส่ซอสได้เลยค่ะแล้วก็ไปนั่งกินแล้วลูก ช้อนด้วยนะคะ
เรียบร้อยแป๊บแป๊บแป๊บ มาเอาถ้วยน้องมาลูก โอเค เดี๋ยวไปรอใส่นมนะใส่นมที่เพื่อนนะคนต่อไปมานั่งเลยลูกมา กินเจมเด็กกินเจมรอพลิกนะ
แต่ของออมสินพอดีเลยนะ
รอคิวของตัวเอง เดี๋ยวถ้ามันบวมๆขึ้นแล้วน้องก็พลิก
เรากินแล้ว โอ้ยไอองศานั้นมันไม่
ข้ามกลุ่มอิงไปได้ไงเนี่ยพลิกลูกพลิกพลิก
โอ้โห
น้ำตาลอ้อย มาเอาของวางไว้ก่อน ไป ต่อไปมาเลย
อัตโนมัติเลย อัตโนมัติก้าวมาหยิบไข่
เดี๋ยวรอนะ
เรียบร้อยแล้วมาหยิบไข่เลยลูก ไปนั่งกินเป็นหมู่ค่ะ
เอานี้ลูกเอานี้
พอไม่ชอบนะ กัดนิดเดียว
พลิกเลยค่ะพลิกเลยลูก
รอไว้นั่นแหละ
เดี๋ยวรอมันพองๆแป๊บนึง
กระทิงยังไก่ก็
ได้กินครับได้กินทุกคน
เย้
ได้กินทุกคน
นี่คือผมรอมานานแล้ว
ไหนจะกินอันนี้เหรอ
ไม่รู้ว่าหมูไหนได้แล้วหมูไหนยังไม่ได้ อันนี้เดินไปเดินมาก็ไม่ต้องอะไรสักอย่างวันนี้ว่า
เอาแล้วเอาแล้วใครวุ่นวาย
ครูคะวางวันนี้ใช่ไหม หรือว่าไปให้เขา
มาอีกเอาถ้วยมาด้วย
เอาวางไว้
แล้วเดี๋ยวลูกไปตักนะ แล้วก็ไปใส่นม ได้น้องพาวนั่งลง มาแล้วค่ะ
แมลงวันเกิดกล้อง
เลยไม่หนีไปไหนแล้วลูกลูกเสือบางเดียวเมื่อวานไปอยู่ไหนมา
นี่หนูนะนะหนูนะหนูนะ ใส่ ชาวป่าเขาจะกินแบบนี้ค่ะ
ใส่
ว่า
ดูดิ
แล้วไม่เลย
เอาไม่
นี่อะไรคะแม่คะ ใส่นิดนึง
หนึ่งอันครับ
โอเค
เอาถ้วยแจกเพื่อนคนละหนึ่ง
ป้า
พ่อแทนคุณ
ไปถ่ายมาแล้ว
ใส่นะคะ อย่า ลูก
กลับด้านเลยครับ
เหลือ
โคตรร้อนมือเลยนะ
เชิญนั่งค่ะถ้าลุกอีกทีนึงติดคนละ500 ไม่ลุก
เฮ้ย
หัก50
มันร้อนนะใคร
ให้ นะ
นะ
นั่งทานลูก ได้เสร็จแล้วไปนั่งทานค่ะ
ไป
มันร้อนนะ
อันนี้นา
คนต่อไป
ลูกมา
ปิ้งเองนะ
ลูกกระตาย
เอาละปิ้งเอง
ใช่ไม่เคยตอกไข่อะตกไปทั้งเปลือก
ก็เห็นเขาตอกไข่ที่บ้านแล้วบ้านหัก
เอาเลย
แต่ไข่ไม่หักอ่ะไข่เรียบเหมือนเดิม
อ่ะคนต่อไปโอ้นี่รุนแรง จังหวะเนาะเทควันโด อ่ะขยับมาหน่อย เอาละเตรียมตัวเกาะตกนี้ลูก
ไม่เคยเหรอเดี๋ยวลองกินนะ
แน่สวยอยู่สวยอยู่สวยสวย
ทำไมผู้หญิงตอกไข่สวยจัง
อ้าว
ตอกไข่สวยมากใช่ไหม
เดี๋ยวเราได้กินเปลือกไข่
ผู้ชายอ่ะตอกเนี่ยผู้ชายหมดเลย
เอาอย่าบังลูกอย่าบัง
ไข่สวยจังแก
ผู้ชายขี้โม้ เอ๊ะ อ่ะเชิญค่ะ
เขาไม่เหมือนหนูเล็กมันเหมือนไข่ผึ้งเลยอ่ะครู
เอามาน้องหลีกทางเดี๋ยวเพื่อนเข้ามา เป็นกำลังใจให้
สู้
ค่ะ
ต้องมี3 ลูก
อ่ะแรงๆหน่อยหนึ่งโอ๊ย แรงๆหน่อยเฮ้า
ตีอะไรมานะคุณพี่โดนใครมา
ไม่เป็นไรหมูต่อไปเขาได้กิน
skill การตอก
เมื่อกี้คนละฟองแล้วนะ เดี๋ยวเราตีในนี้เลยดีกว่าเนาะ
ทำเป็นลูกชายตีปู
น้องทอฝันมา มาตีโชว์คุณพ่อเร็ว มาตีโชว์คุณพ่อ อยู่บ้านไม่ค่อยได้ทำเนาะ
ไม่ได้ทำเลยค่ะไม่ได้ทำ
เอาแม่ทำ เชิญค่ะเชิญตีได้เลยค่ะเหมือนตีเค้กอะลูก
อยากทำอ่ะ
ต่อคิวต่อคิว
คนนี้คือน้ำอ้อยน้ำตาล
ไป
คนต่อไปนั่งค่ะ นาทีไม่เคยทาน เดี๋ยวนาทีมา
จะใส่อะไรเพิ่มไหมคะ แม่คะ จะใส่อะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่ใส่
ไม่ใส่ค่ะ
นั่นแหละ กลับด้านเลยครับกลับด้านอร่อยไหม กลับด้านเลยครับ
เออเราไม่ได้ใส่แครอทเพิ่มเนาะ ใส่แครอทหน่อยนึงบอ อ้าว
มันเป็นแป้งข้าวเหนียวเวลามันโดนน้ำเวลามันโดนไฟมันจะอ่อนๆตัวแต่ถ้าทิ้งไว้มันจะไม่อร่อยแล้วนะ
อ่ะ ตัก น้องเอาช้อน อันนั้นมา เป็นคนชอบผัก
ถ้าทิ้งไว้มันก็จะ
หนึ่งทัพพี ใส่ไป
ลองกินนะ
ตีเลย จับหูด้วยลูก จับหูหม้อไม่หูตัวเอง
โอเคเอา
ก็เป็นดอลลาร์แถวนี้ค่ะ
ครับ
แด
เนี่ยร้อน
แดดร้อนกว่าเตา
ต่อไปมา เพชรรอดชีวิตอยู่เนาะ
อะไรครับอะไรครับ
เดี๋ยวรอ
ตอนนี้ใครหิวแล้วนะคะได้ 3 อันลูก
นาทีรอ ต้องใส่เยอะ
อ่ะ 3 คน
นาทีห้ามใส่นมเยอะนะ
ได้เลยเชิญ
นาทีนายตัดก่อน
ใช้กรรไกรตัด
กลับด้านครับกลับด้าน
มันร้อนนะ
ร้อนนะหกหมดเลยนะ
ต้องครับ
จะให้ฉันตัดใช่ไหม
นะคะใส่ปูอัดเพิ่มด้วยนะคะ
ใช้ไม้ ประคองใช้ไม้ประคอง
แม่ว่าไงบ้างรองเท้าเพื่อนไหมแม่ว่าไง ใช่ไหมไม่ว่า
ใส่ปูอัดเพิ่มด้วยค่ะ
ไม่
ปูอัดเพิ่ม
ด่าว่าไง
ไอ้เนี่ยแอวมานี่
ต่อไปก็
บอกว่ารับรอง
จิ้มตรงนี้
หวานแสบคอเลยอ่ะ กระโดดก้อน
ไม่เธอใส่ทันทีไม่ได้
ไก่
รอ
ตัดอย่างเงี้ย
มาเอามาเพชรมา1 2 3 เพชรเคยกินไหม
จิ้มแล้วก็ตัดจิ้ม
เดี๋ยวของตัวจะคว่ำลูก
ไปลอง ตัวกินหรือยังกินแล้วไป
ได้อีกหนึ่ง
อย่างเงี้ยนาทีลองจับได้ด้วยดิ
ใช่ค่ะใครคนเรียบร้อยแล้วหนูหยิบได้เลยนะคนละอันผมขยับเลยลูก เดี๋ยวเนียน
เออที่เจ้าชิมเฉยๆ